สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดีพี่ๆน้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ก็กำลังเดินทางกลับมาถึงบ้านนะคะ <laughs> ดูสองสาวนะคะ ดีใจใหญ่เลย ดีใจใหญ่เลยค่ะ ก็ฝนตกนะคะ เมื่อเช้าฝนตก <laughs> มาแล้วพ่อกับแม่มาแล้ว เอ้ยดูนะคะ ดีใจดีใจดีใจ มาแล้วจ้าพ่อกับแม่มาแล้ว <laughs> เมื่อเช้าไปไม่ได้บอกนะคะ มาแล้วมาแล้วกลับมาแล้วค่ะ มาแล้วพ่อกับแม่มาแล้ว ไม่ได้บอกว่าไปไหนนะคะ บอกแต่ว่าไปตัดหญ้านะ <laughs> ได้ผักกรูดมาด้วยนะคะ แม่เดี๋ยวบอกว่าไปตัดหญ้าไหนนะคะ ก็บอกว่าไปตัดหญ้านะ ก็เอารถยนต์ออกไปนะคะ <laughs> เป็นยังไงฝนตก เป็นยังไงคะ ดูเล่น ดินทั้งคืนเลยนะคะ <laughs> จ้า กำลังจะแห้งพายุก็มานะคะ <laughs> จ้าอี จ้าอี ไหนไหนแม่ดูฟันดิ แม่ดูได้หญ้ามาให้ด้วย เดี๋ยวแม่เอาลงรถให้ นะคะ ก็ได้ไม่เต็มกระบะเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พอได้ทานอยู่นะคะ นี่ กินไม่ถูกทางกินไม่ถูกทาง จ้าเดี๋ยวให้พี่วาดก่อนลูกแม่สวัสดีค่ะสวยๆขอบคุณค่ะคุณแม่ก่อนขอบคุณค่ะเสียงหวานด้วยลูก จ้าเดี๋ยวแม่เอาให้นะ เปลี่ยนหญ้านะคะเปลี่ยนหญ้า ก็ทานหญ้าใบข้าวมาหลายวันแล้วนะคะ ก็ขอกราบประทานอภัยนะคะ ไหนขอบคุณค่าสวยๆ อ้าว ก็เป็น เศษหญ้านะคะ ที่เมื่อคืน ให้ทานนะคะ หญ้าสับปะรดยังไม่ได้เก็บนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ ลูกๆก็ เตรียมตัวไปทำงานกันแล้วนะคะ น้องกิ๊กน้องกวางก็ได้งานพิเศษทำนะคะ ช่วงปิดเทอมก็พอได้เป็น ช่วยแบ่งเบาภาระบ้างนะคะ ก็พอได้ค่าเทอมนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณพี่ๆน้องๆ FC ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ยังไงก็ฝากสองสาว น้องนาตยาพี่วาสนาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณพ่อคุณแม่ตลอดไปด้วยนะคะ ขอให้รักน้อยๆแต่ก็รักนานๆนะคะ <laughs> ก็พ่อควานแม่ควานก็จะมาถ่ายทอดนะคะ วิถีชีวิต ของ ครอบครัวในแต่ละวันให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมกันนะคะ อาจจะไม่มีคอนเทนต์อะไรโดดเด่นนะคะ ต้องขอกราบประทานอภัยนะคะ เพราะว่า สถานที่เราอยู่นะคะ ก็มีประมาณแค่นี้นะคะ ก็จะมีถ่ายคลิปสาวๆบ้างนะคะ ถ่ายคลิปออกไปข้างนอกบ้างนะคะ ในการไปหาอาหารให้สองสาวนะคะ นานๆนะคะ นานๆได้เปลี่ยนอาหารให้ก็นานแล้วนะคะ ก็น่าจะเป็นเดือนแล้วนะคะ ที่พ่อควานแม่ควานไม่ได้ไปตัดให้นะคะ ดูทานหมดเลย หมดแล้วแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บเดียวนะคะ พ่อควาน กำลังไปทำ ที่ตักขยะใหม่นะคะ <laughs> แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ ก็เหมือนคนเรานะคะ ทานบางทีทานอะไรซ้ำๆเดิมๆนะคะ ก็อาจจะเบื่อดูบ้างนะคะ ก็ได้มาเปลี่ยนอาหารดูให้นะคะ ก็นานๆได้กินอาหารแบบใหม่นะคะก็อร่อยนะคะ พ่อควานแม่ควานก็พยายามจะหาอาหารเปลี่ยนไม้นะคะ ให้สาวๆได้ทานบ้างนะคะ เดี๋ยวให้ใหม่เดี๋ยวให้ใหม่ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณพี่ๆน้องๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่ ได้มาอุดหนุนผลไม้ออนไลน์บ้านน้องนาตยาพิวัฒนานะคะ คะแนนที่ได้นะคะ ส่วนหนึ่งแม่ควานก็พอไว้ในการเติมน้ำมันรถนะคะ ไปตัดหาอาหารให้สาวๆนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็พอได้ซื้อต้นสับปะรดนะคะ แล้วที่เหลือนะคะ ก็ไว้ใช้จ่ายบ้างนะคะ แล้วก็แม่ควานก็จะสะสมทีละนิดทีละหน่อยนะคะ พอไว้ เป็นคะแนนนะคะ ชำระพี่วาดนะคะชำระ ค่าตัวพี่วาดนะคะ ที่พ่อควานแม่ควาน กู้เจ้านายซื้อนะคะ ก็แม่ควานก็จะเริ่มต้นชำระสิ้นเดือนนี้นะคะ ก็มียอดที่แม่ควานสะสมมาเรื่อยๆแล้วนะคะ ยอดที่แม่ควานสะสมมาเรื่อยๆนะคะ ที่ตั้งแต่พ่อควานแม่ควานจำหน่ายมาแม่ควานก็ค่อยๆสะสมนะคะ มาทีละน้อยนะคะ ตอนแรกก็กะว่าถ้าได้กลับบ้านนะคะ แม่ควานก็จะ พยายามหานะคะหาคะแนนมาชำระท่านนะคะ แต่ไม่ได้กลับบ้านนะคะแม่ควานก็จะเอาคะแนนส่วนที่แม่ควานสะสมนะคะ ก็ตอนนี้ก็ได้10,000คะแนนแล้วนะคะแม่ควานก็จะไปชำระนะคะ ขอให้ได้ตัดทีละนิดทีละน้อยก็ยังดีนะคะ ดีกว่าเรามาสะสมยอดเยอะๆนะคะ เพราะว่า แม่ควานพ่อควานก็ ไม่ได้จ่ายมา2 ปีแล้วนะคะ ก็ดอกเบี้ยก็โอ้โห <laughs> ขึ้นมาแบบเยอะมากๆเลยนะคะ <laughs> ก็เลยแม่ควานก็เลยคิดนะคะ คิดว่าถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าไม่จ่ายเลยแม่ควานก็ คิดมากค่ะ คือกับดอกเบี้ยที่ขึ้นมานะเรากลัวว่าเราจะใช้ชำระไม่หมดสักทีนะคะ แม่ควานก็ว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้นะคะ ก็จะเอาคะแนนที่แม่ควานสะสมไว้เรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ขายจำหน่ายผลไม้ออนไลน์มานะคะ ก็พอได้เก็บบ้างนะคะ ตอนนี้ได้10,000คะแนนแล้วนะคะ แม่ควานก็จะ เอามาจ่ายนะคะ สิ้นเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงก็จะแจ้งสลิปนะคะจะแจ้งใบเสร็จให้พี่ๆได้ รับทราบกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณพี่ๆน้องๆ FC ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ ที่ได้เมตตาครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ มาอุดหนุนผลไม้ออนไลน์นะคะ ขอบคุณพี่ๆได้มาช่วย อุดหนุนลอตเตอรี่บ้านน้องนาตยาพี่วาสนานะคะแม่ควานพ่อควานก็จำหน่ายผลไม้แค่อาทิตย์ละครั้งนะคะ ก็พอได้มาไว้ใช้จ่ายนะคะ พอได้เก็บสะสมบ้างนะคะ ก็เราก็ไม่มีเงินเดือนนะคะ ตั้งแต่โควิดมาแม่ควานก็หยุดการชำระพี่วาดนะคะ มา2 ปีกว่าแล้วนะคะ ก็ ดอกเบี้ยก็ขึ้นมาทบเกือบสอง ไม่ใช่แบบโอ้โหขึ้นมาเยอะจริงๆค่ะ จนแม่ควานช่วงหนึ่งก็ท้อนะคะ ท้อแล้วก็เหนื่อยนะคะ ก็ เคยพ่อควานก็เคยเกริ่นๆกับแม่ควานนะคะ ว่าถ้าเราไม่ไหวจริงๆ เราปล่อยพี่วาดไปไหมแม่ควานก็บอกว่าขอสู้นะคะ ขอสู้ขอบคุณกำลังใจที่พี่ๆมีให้กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ขอบคุณที่ช่วยเหลือนะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะคะแม่ควานก็จะสู้ๆนะคะ ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะ สิ้นเดือนนี้นะคะแม่ควานก็จะเข้าไป ชำระนะคะ ดอกเบี้ย ขอตัดดอกเบี้ยก่อนนะคะ เรามีเท่าไหร่เราก็ขอชำระไปก่อนนะ เพราะว่าถ้าเรายิ่งสะสมมาเรื่อยๆ ดอกเบี้ยก็ขึ้นแบบ จะเกือบเท่าตัวแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบขอตัดสินใจ เอาคะแนนที่สะสมตั้งแต่จำหน่ายผลไม้มานะคะ ก็มันก็แม่ควานก็ทำแค่อาทิตย์ละครั้งนะคะ ก็พอได้เก็บบ้างนะคะ หักค่าใช้จ่ายอะไรแล้วนะคะ ก็พอได้เก็บนิดหน่อยบ้าง ก็ตอนนี้ก็ได้อยู่ที่10,000คะแนนแล้วแม่ควานก็จะเอาไปชำระนะคะ ยังไงก็จะมาแจ้งใบเสร็จให้พี่ๆได้รับทราบกันนะคะ พี่ๆคะขอบคุณกำลังใจด้วยนะคะ ยังไงก็ขอฝากน้องนาตยาพี่วาสนาและครอบครัวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับ คลิปนี้นะคะ ก็ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจนะคะ กลับจากมาตัดหญ้าแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ สู้ๆค่ะ เพื่อสองสาวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ